สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอมชลธิชา ในวันนี้ผมมีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมนะครับ จะเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับน้องแอมชลธิชาสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ของน้องแอมชลธิชา ในวันจันทร์ที่ สาม มกราคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคุณผู้ชมสามารถมาเจอน้องแอมชลธิชาได้ที่หน้าวัดบ้านหนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยคุณผู้ชมจะได้พบกับศิลปินแกรมมี่ อาทิเช่น มนแคนแก่นคูน และเวียงนฤมล ในงานนี้จะเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามผลงานของน้องแอมชลธิชา จะต้องไม่พลาดข่าวนี้นะครับ หากชอบคลิปนี้สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะครับ และคุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา สวัสดีครับ